สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ เจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนมั่นนาเช่นเคยครับ เจอกันวันนี้วันที่ สิบ มกราคม หกเจ็ด นะเพื่อนนะ เวลาประมาณบ่ายสี่บ่ายจะห้าโมงเย็นแล้วนะเพื่อนก็ถือโอกาสนะครับ พาเพื่อนๆมานะครับชมในส่วนของรถเข้าใหม่วันนี้ สามสิบ คันนะ ทั้งแถวเลยเพื่อนผมจะ รีวิวก็คือในส่วนของทะเบียนแล้วก็เลขไมล์นะเพื่อนๆก็ดูเอาว่าชอบ ทะเบียนคันไหนหรือว่าเลขไมล์ทะเบียนว่าไปครับ ก็ในส่วนรถที่เข้ามาเนี่ยจะเน้นที่เป็นของหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งปลดระวางได้เข้ามาวันนี้ก็คือคอกส้มนี่แหละฮะ ปีที่แล้วใครทัน ซื้อไปก็คุ้มเลยนะครับวันนี้มีเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมาในไลน์นี้ได้เลยอ้าวเริ่มเลยเพื่อน คันแรกครับนี่เลยนะครับ เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะคันนี้เลขไมล์อยู่แสนต้นๆครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ ก็ ใครสนใจก็ทักมาได้เช่นเคยคันที่สองต่อไปเลยนะครับคอกส้มนะครับ อันนี้ ทะเบียนนี้นะเพื่อน เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองพัน อ่ะดูนิดนึงว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็มี กล่องอเนกประสงค์นะครับ ก็คือตัวนี้เพื่อน แล้วคอก เป็นคอกเหล็กลงเล่มเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างคันคันแรกของคอกส้มนะ ยาวนู่นเลยอ่ะ ต่อไปครับ เพื่อนๆดูที่ ทะเบียนนะครับ หรือเลขไมล์ชอบคันไหนก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องราคาเดี๋ยว ใจเย็นนะครับ พอดีรถเพิ่งเข้ามานะครับ ก็จะรอนิดนึงในส่วนของราคานะครับ อ่ะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสภาพทุกคันยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะครับ ก็ รอดูแหละครับจนกว่าเพื่อนๆมาซื้อมาจับมาจอง ถึงจะเริ่ม เอารถไปทำให้นะครับคันต่อไปครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันนะเพื่อนนะ ทุกคันอุปกรณ์ครบนะครับ ทั้งคอกเหล็กแล้วก็ในส่วนของกล่องอเนกประสงค์ กล่องเก็บเครื่องมือนะครับ เพื่อนมีครบเลยนี่ทะเบียนนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหกเจ็ดนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล็อตนี้เลขไมล์อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือแสนกลางๆจนถึงสองแสนหน่อยๆนะเพื่อน ไปต่อครับ ทะเบียนนี้ครับโอ้ สวยเลยทะเบียนนี้เหมือนรถที่บ้านเลยคันหนึ่งโอเค นี่เลขทะเบียนเอ่อเลขไมล์ครับสองแสนห้าพัน สองแสนห้าพัน สวยๆเลย อันนี้ปีใหม่หน่อยนะครับ เลขนี้ครับเพื่อน คันนี้วิ่งเยอะหน่อย สองแสนสามหกพัน นะครับ ก็ตามสภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับคันต่อมาคันเพื่อน นี่ครับห้าแปดหกหนึ่ง ดู เลขไมล์อยู่ที่แสนเจ็ดครับเพื่อนคันนี้ คันต่อไปอ่ามีของเด็ดอยู่ ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะเพื่อนนะ โฟร์ wheel นะครับก็คือ เป็นแคปเกียร์ธรรมดาเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหกครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เป็น โฟร์ wheel drive นะครับดูนิดนึง นี่โดนเบียดข้างมาหน่อยฮะแต่ว่าปรับสภาพให้นะครับก่อนที่ จะส่งมอบนะเพื่อน นี่ เท่าที่ผมเห็นน่าจะมีอยู่หลายคันอยู่นะแถวนี้นะครับอ่าลองดูแล้วกันนะครับ ไป คันนี้เป็น สี่ประตูตัวเตี้ยครับเพื่อน อีกหนึ่งคันสีขาว ทะเบียนนี้ครับ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันนะมีแครี่บอยด้วยนะครับอ่ะคันต่อไปเลยคอกส้มครับ ทะเบียนนี้นะเพื่อนนะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ แบบนี้เลยต่อไปครับ ทะเบียนนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนแปด หมื่นกว่าๆนะครับเพื่อนๆนี่อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ รถเพิ่งมาถึงนะครับผมก็ถือโอกาสรีบรีวิวให้เพื่อนดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ทะเบียนนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ใกล้เคียงกันเลยเพื่อนหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ใช้รถค่อนข้างเยอะมากต่อปีนะครับ อ่ามาแล้วอันนี้ โฟร์ wheel โฟร์ wheel สีขาว คอกส้มนะครับ เกียร์ ธรรมดานะครับ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันนะเพื่อนเกียร์ธรรมดานะครับใครหาสีขาวอยู่ มีคนถามอยู่นะมีเพื่อนถามอยู่ว่า แคปสีขาว โฟร์ wheel มีไหมอ่ะต่อไปเลย คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งเก้าห้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันคอกส้ม นะครับคอกส้ม ต่อไป เป็นคันนี้ครับ ห้าเจ็ดสี่สามคอกส้ม คันนี้ผม เนื่องด้วยเปิดรถไม่ได้นะครับน่าจะแสนเหมือนกันแหละน่าจะแสนปลายๆนะ ก็เลย ไม่ได้เขียนให้เลขไมล์ให้เพื่อนคันต่อไปครับ ทะเบียนนี้เลย นะครับเลขไมล์อยู่ที่สองแสนสองพันครับ นี่คอกส้มอุปกรณ์ครบนะครับ ฮะเจออีกสองคันข้างกันเลย แคปโฟวิวครับเพื่อนกทนี้นะ เกียร์ธรรมดานะครับ แคปโฟวิวเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน คอกส้มมีแครี่บอยเรียบร้อย แม็กนี่บั้งใหญ่ๆเลยของแม็กซีนะครับไป นี่ข้างๆกันเลยทะเบียนนี้ครับ และ เลขไมล์เท่าไหร่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันครับเพื่อนคอกส้มมีแครี่บอยพร้อม ตัว ลายแม็กแบบพร้อมลุยเลย บั้งใหญ่ๆของแม็กซิสจัดไปคันต่อมาครับทะเบียนนี้เพื่อน เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลนะครับ กิโลเมตรที่ใช้ไปนะเพื่อนต่อไปครับ คันนี้ครับ นี่เลย คอกส้มนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ โอ้โหสุดยอด ต่อไปครับเพื่อน คันนี้ มีแต่ทะเบียน เลขมงคลทั้งนั้นเลยคันนี้น่าจะแสนไปปลายเหมือนกันเพื่อนพอดีเอกสารที่เขียนไว้เอ่อมันพับมองไม่เห็นนะคอกส้มครับ แต่ทะเบียนสวยนะคันนี้จัดไปคันต่อมาครับ โอ้ สวยงามเหมือนกันทะเบียนคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน เพื่อนๆคอกส้มนะครับ ไปคันต่อไปครับ ทะเบียนนี้เลย ทะเบียนนี้นะครับคันนี้ มีเบียดนิดหน่อยนะกันชนหน้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเก้าพัน นะเพื่อน คอกส้มครับ ต่อไป โหทะเบียนสวยคันนี้ นี่เลยเพื่อน เลขไมล์ก็สวยๆแสนแปดหมื่นนะ แสนแปดหมื่น คันต่อไปครับ จะเป็นทะเบียนนี้ โอเค เลขไมล์เยอะหน่อยคันนี้ สองแสนสองหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะครับที่ใช้ไปนะเพื่อนนะ ก็ แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับ คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับ กว่ากิโลที่ใช้ไปนะ กิโลเมตรนะครับผมอ่ะ คันนี้ล่ะ ทะเบียนนี่บางคนเล่นเลขทะเบียนนะครับเพื่อเป็นการ ทำมาค้าขึ้นเนาะอ่ะเลขทะเบียนนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ แต่คันรองสุดท้ายครับมาทะเบียน ทะเบียนนี้นะครับ และ เลขไมล์ครับอยู่ที่หนึ่งเก้าห้าครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ไมล์จะใกล้เคียงกันมากกันเพื่อนก็อยู่แถวแถวนี้เลยคันสุดท้ายครับ เลขไมล์สีสวย หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันกว่ากิโลเพื่อนอันนี้คอกส้มเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นรถที่เข้ามาวันนี้ สดสดร้อนร้อนๆเลยนะครับก็ถือโอกาสนะครับมา รีวิวให้เพื่อนๆนะครับได้ชมกันในส่วนของรถที่จะเข้ามาแบบนี้ทุกวันนะเพื่อนนะที่สาขาบางนานะครับและตอนนี้เริ่มจะเปิดให้บุคคล ภายนอกหรือว่าลูกค้านี่แหละนะครับเข้ามาชมรถได้แต่ว่าแจ้งกับทางหนุ่มน้ำมนต์ไว้นะครับเพื่อจะได้ทำการเบิกกุญแจไว้ให้นะครับแล้วก็ พาเข้ามาชมในนี้ได้เพราะตอนนี้ ยังไม่เปิดเป็นทางการนะครับแต่ว่าก็คือสามารถเข้ามาดูเลือกซื้อได้เลยนะครับบางคนถามว่าทำไมราคาไม่บอกไม่แจ้งเพราะว่าตอนนี้คือในส่วนกลางนะครับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยราคาจะยังมาไม่ทันกันนะครับราคาราคาก็จะเลทหน่อยนะถ้าใครอยากทราบก็โทรเข้ามาเหมือนหลายๆท่านที่โทรมาแล้วกันนะครับก็วันนี้ถือโอกาสนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอกส้มนั้นเพื่อนมีเยอะนะครับมีอยู่น่าจะถึงน่าจะสามร้อยห้าสิบคันนะครับ ก็มาเลือกมาชมเอานะครับเอาไปใช้งานโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากไปแล้วสวัสดีครับ